สวัสดีครับมื้อนี้พ่อตู้นิจสิพาไปขอพร ไหว้พระ บ้านท่าไควัดใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งจังหวัดบึงกาฬเด้อ
เลย
เฮาก็มาฮอดวัดป่าเมืองเหืองสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งจังหวัดบึงกาฬอีกแห่งหนึ่ง
มากับไฟเด้ มายืมนะ มากราบพระลูกมากราบพระมากมากราบก่อน
ไป กลับพระกันไปลูกไป ดีดี
บ่ จุดไผจุดมัน
เอาเบิ่งหลานเด้อเด้อเด้อมันสิล้มเด้อน่ะ
อ๋อนั่นระวังหลานนะระวังหลานนะ
เจ๊ <laughs> โอ้เจ๊ มามาหาย่ามา
โอ้ซุมผู้สาวก็เซลฟี่กันใหญ่เลยบัดนี้
พี่มาถ่ายหนูกับแพรวาให้หน่อย ไม่ใช่บ้างประทานลูกชิ้น พี่มาถ่ายหนูกับแพรวาให้หน่อย หนักคนละตัว
ปู่ถูกรางวัลที่หนึ่งปู่จะ
ปู่จะพาไปเที่ยวประเทศลาวนู่นแหละให้โควิดมันหมดซะก่อนเมื่อไหร่มันจะหมดสักที
เอาไปหาเจ้แล้วลูก ไป
วัดป่า
ไปหาลูกกับเจ้เดี๋ยวไปไม่ได้เอารองเท้ามาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณมา คุณมาถ่ายเร็ว
ไปคุณ เอาไปไหนลูก
คุณมาถ่ายเซลฟี่
นู่น ไปถ่ายกับพี่นู่นไปดูน้ำโขงนู่นไปดูน้ำโขงนู่นไป
แต่คนขาว
เอาเข้าไปเข้าไปเอา
บักน้อยๆนี่ก็แล่นไปแล่นมาได้นี่เนี่ยโอ้
โอ้ประเทศลาวดิ
ย่าใจขอสามตัวตรงๆแน่เด้อ
ๆ
เจ๊พึ่งมานี่เลยมาถ่ายให้อีกรูปหนึ่งพี่มาถ่ายให้อีกรูปหนึ่งหนูจะถ่ายกับน้อง
ด้วยกันเนี่ย พี่
คุณมานี่ คุณมาถ่าย
ไปหาใจใจไป เร็ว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  อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้อ่านให้ถ่าย
อมยิ้มเอาน้องเลยลูก
มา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 
มามาด้วยกันมาแล้วล่ะไปมามา
ไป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 เร็ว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 ไปหายาอุ้มน้องไปหายาเร็ว
นะลูกแย้มมาแย้มเร็วๆแย้มมาถ่ายรูปเร็วๆมาถ่าย
นั่นเอาน้องลูกเอาน้องลูก
ตายไปละ
เอาน้องลูกขึ้นลูกเอาน้องขึ้นลูกขึ้น
ว้าเปื่อนบ้าง
ไม่เห็น มันจะกระจีตีนมันเหมือน
มามาอุ้มน้องไปหาย่าเลย
อุ้ยหลุมนี่
เอาแพ้ว่าอุ้มน้องแล้วเลยบาดนี้
มามาอยู่ฝั่งนี้เออมาอยู่ฝั่งนี้
กล้อง
โอ้ยมือมันสั่นกล้องก็มืดเฮ็ดจังไดวะคือสิได้กล้องมีกล้องมันแพงนะหมู่
นี่นั่นน่ะถ่ายรูปกับปูเนี่ย
มันมืด
เดี๋ยวหาปูนะ
แป๊บซี่นับเด้อ
รับแล้วเรียบร้อยแล้ว
นับตั้งใจ
มันมืด อ้าวไม่ไม่
อาเซลฟี่แป๊บซี่ บอกได้ไหมเอ่ย
อ่ะ อ่ะหนึ่งสอง ที่
ร้านยิ้มพอดีได้ไหม
ที่
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ปื้มถ่ายให้หน่อย ถ่ายให้หนูก่อน
ไปต่อนมัสการหลวงพ่อใหญ่ บ้านท่าไคสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งจังหวัดบึงกาฬเด้อ
เอายัง
อันจะเปล่าแม่ ญาติจะเปล่าโอ้ยตัวสู
มันบ่ เป็นหยังดอกครับ เขาเฮ็ดดีแท้
สาธุ
เลย
โอ้ยนอนอนอ
ม้วนวะม้วนวะ
ไปจุดจะได้มีบุญมีโชค
ไปแล้วไปแล้ว
สูงขนาดเลย
อ่ะ
ปื้ม ตะมวนค่ะ เล่นต่ำลานซะละ มามาแบบนี้
ต้ม
มาอย่าละมามามา สาธุเด้อป่วยลูกหลานมาอันให้ลูกหลาน
น้องแย้มจะจุดวะ
ได้ไหม น้องแย้มเหรอ
มาพอตุนิดจักบาทเบิ่งดูบาทนี่
แปมเอ้ยมาแก้บนให้เลยเด้อนี่เด้อ
เออเอออาสาธุ
ไปละแปม
สาธุ เอาน้ำมันไหลไปเป็นเลย
เอาเดี๋ยว
บ่จ้าเดี๋ยวเอาบ่บนเพิ่น
อยู่ในวัด
โอ้อยู่ในวัดนี่บ่
เอามาตั้งใจสิ
อธิษฐานก่อนอธิษฐาน
เอาน้องแย้มจากไปเอ็ดน้ำ
ไปน้องแย้มมาจับ
บังคือบังไฟ
มาเร็วๆมาใกล้ๆไว้
เอาเอามาเอาจับจับ เอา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 
มาจะจะดับบ้างไม่ใจ เอามาขึ้นมา
เอาประหลาดเสียวอีกรอบบ่เนี่ยเอาเอาเอาลองเบิ่งเอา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  เอาเสียวคนละอีกจักรอบนี่ว่าคนม่วนแน่เนาะเอา
น้องแย้มจะจุด
เอาเอา
ได้ไหม มาจะจะดับบ้างไม่ใจ เอามาขึ้นมา
มาแก้บนเด้อปู่เอ้ย
แก้บนให้ลูกสาวเลยเด้อ
สำหรับคลิปนี้พ่อตู้นิดขอจบไว้เท่านี้เด้อมักกดไลค์ถูกใจก็ติดตามให้พ่อตู้นิดเด้อ